ก็ถือว่าเป็นที่ฉงนแล้วก็สร้างความคลางแคลงใจให้กับนักลงทุนบางส่วนนะครับ
ครับ
ในส่วนของ Jasmine International หรือว่า JAS ที่ล่าสุดรายงานผลประกอบการงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมา ปรากฏว่ามีกำไรสุทธินะครับถึง สองหมื่น กว่าล้านประมาณสัก สองหมื่น ล้านบาท
อาครับ
นะ
อือฮึ
แต่ ประกาศงดจ่ายเงินปันผล
เออ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแสการคาดการณ์และก็ความคาดหวังนะฮะว่า JAS จะต้องมีการจ่ายปันผลเพิ่มเติมหลังจากที่มีการจ่ายปันผลพิเศษในช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้ว
ครับ อือฮึ
จากการขายเงินลงทุน
อืมครับ
นะ ในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine นะชื่อในอดีตคือ
อาใช่
JASIF
อา
ปัจจุบันนี้คือ สาม บี บี อี เอฟ
อา สาม บี บี อีฟ เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ
นะฮะ แล้วก็มีการจำหน่ายธุรกิจ สาม บี บี ให้กับทาง เอ ไอ เอส ไปเนี่ย
อือฮึ
แล้วมันก็มีกำไรออกมาพอมีกำไรเนี่ย
อา ครับ
ก่อนหน้านั้นช่วงปลายปีจ่ายปันผลออกมา หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น
ใช่
นะฮะคิดเป็นตัวเงินรวมก็
ประมาณสัก หกพัน ล้านบาทอะ
ประมาณ หกพัน ล้าน
อา กลม ๆ ประมาณนั้น
แต่กำไรจริงๆเนี่ย
อะฮะ
มัน สองหมื่น กว่า
สองหมื่นหกพัน อะ กำไรจากการขายนะ
จากการทำธุรกรรมนี้นะ
จากทำธุรกรรมเนี้ย สองหมื่นหกพันล้าน
คือเขาขายไป สามหมื่น กว่า
อา ใช่
นะฮะแต่หักลบอะไรออกมาแล้วต้นทุน
ครับ
เหลือกำไรอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน แล้วก็ถ้าเอาจ่ายครั้งที่แล้วไปประมาณสัก หกพัน มันก็เหลืออีก สองหมื่น นะ
อืม
อ่า สองหมื่น
ที่ สองหมื่น ก็คงต้องเอามาดูว่าจะเอาไปหักลบกลบหนี้ในส่วนไหนของทาง Jasmine
อา ใช่
นะฮะที่มีอยู่
ครับ อืม
แล้วก็ต้องเตรียมไว้สำหรับการรองรับแผนการลงทุนบางส่วน
อาใช่
เออแต่มันก็ยังน่าจะต้องเหลือมาปันผลเพิ่มเติมนะ
เอ
แต่พอประกาศจะงดจ่ายเงินปันผลปั๊บเนี่ย
อๆๆ ๆ ครับ
เอาละฮะมันเกิดคำถามขึ้นว่า
อือฮึ
แล้ว JAS จะเอาเงิน ที่เหลืออยู่เนี่ย
อา
ซึ่งก็มีการประเมินอย่างทางหยวนต้า
ๆ ครับ
หยวนต้าก็ประเมินนะฮะว่า JAS เนี่ยมีเงินสด
อือฮึ
เหลือในมือเนี่ยน่าจะไม่น้อยกว่า เก้าพัน ล้านบาท
อืม
หลังจากไอกระบวนการตรงนี้ที่เราพูดมาทั้งหมดว่าขายแล้วเอาไปใช้หนี้เท่าไหร่เตรียมไว้อัดฉีดให้บริษัทย่อยเท่าไหร่
ครับ อา
หยวนต้าประเมินว่าจะเหลือเงินสดในมือประมาณสัก เก้าพัน ล้าน
ๆ อืม ๆ ๆ ๆครับ
นะฮะ มันก็ยิ่งไปตอกย้ำ
อือฮึ
ในการตั้งคำถามว่าแล้ว JAS จะเอาเงินไปทำอะไร
เออ <chuckles> นะครับ
ล่าสุดแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับประเด็น
อือฮึ
เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจ ว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน จะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัท เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืน
อืม
หรือที่เรียกกันว่า Treasury Stock
ครับ
เพื่อที่จะทำการบริหารทางการเงิน และนี่เป็นเหตุผลหลักว่าทำไม ที่ประชุมคณะกรรมการ
ครับ
ครั้งล่าสุดถึงมีมติงดนำกำไรสุทธิมาจ่ายเป็นเงินปันผล
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าจะเตรียมเงินไว้ทำโครงการซื้อหุ้นคืน
อา อา ๆ ตะ เตรียมไว้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเราเองก็นำเสนอว่ามันจะต้องมีผลตอบแทนออกมารูปแบบใด
อะฮะ
รูปแบบหนึ่งนั่นแหละ
อาๆใช่
คือถ้าเป็นการให้ผลตอบแทนผ่านเงินปันผล
อือฮึ
อันนี้ถือว่าตรงไปตรงมา
อาๆใช่
นะฮะมันก็ชั้นเดียวเชิงเดียวไม่ต้องอ้อมค้อม
ครับ อือฮึ อืม
ก็ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกันเออ
แต่ทีนี้พอพูดถึงการซื้อหุ้นคืนเนี่ย
ครับ
วันนี้มันก็ต้องมาตั้งคำถามต่อว่านัยยะของการซื้อหุ้นคืน
อือฮึ อือฮึ
มันจะส่งผลอย่างไรและมันจะเป็นผลดีมากกว่าแค่จ่ายปันผลหรือเปล่า
เออๆๆๆๆนะฮะ
มันมองได้สองแบบคุณสุภชัยฮะ
ครับอือฮึ
การขายทรัพย์สินหลักออกไปซึ่งเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้หลักให้กับทาง Jasmine ด้วยเนี่ย
อือฮึ
นะฮะเราก็เปรียบ เหตุการณ์ตรงนี้ว่าเป็นการทุบหม้อข้าว
อาๆใช่
อ่าแต่คำว่าทุบหม้อข้าวเนี่ยมันก็บ่งชี้ว่า
ครับ
take risk ละแต่ take risk เพื่อที่จะให้ได้อะไรมาที่ดีกว่า
อือฮึ อืม อืม อาเออๆ
ได้อะไรมาที่มันเพิ่มขึ้น
อาใช่ครับ
อ่านี่คือการขยายความของคำว่าทุบหม้อข้าว
อืมครับ
นะฮะ งั้นการทุบหม้อข้าวไปแล้วขายทรัพย์สินหลักก็คือ สาม บี บี ออกไปเนี่ย
อือฮึ
เอ่อแน่นอนถ้าจ่ายปันผล
ครับ
เป็นปันผลพิเศษจากการทำธุรกรรมตรงนี้ซึ่งเขามีการจ่ายมาแล้วนะหกสิบสตางค์
อาๆใช่
ก็ต้องเรียกว่าเป็นการจ่ายออกมาบางส่วน
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเอา กำไรที่ได้จากการขายทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยทั้งหมดมาจ่ายปันผลเลย
อืม
มันก็ตรงไปตรงมา
อา
ถูกไหมก็ก็ก็ไม่เอาแล้ว
มันก็ก็
asset นี้
อา
ขาย asset ไปก็ต้องเอาเงินมาแบ่งผู้ถือหุ้น
อาๆมัน
เอาเงินมากระจาย
อะฮะ
ให้กับบรรดาผู้ถือหุ้นทั้งหมดผ่านการปันผล
อา
อันนี้คือการแปลความนะ
อาๆใช่
หรือถ้าเป็นกรณีซื้อหุ้นคืน
อือฮึ
มันก็ตีความได้อีกอย่าง
ครับ ว่า
ไอ้ทุนเดิมที่มี
อะฮะ
มีไว้เพื่อรองรับธุรกิจ สาม บี บี
อา
แต่วันนี้ในเมื่อไม่มี สาม บี บี แล้ว
ครับ
ไอ้ทุนส่วนที่เอาไว้รองรับธุรกิจ สาม บี บี
อือฮึ
มันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีตัวตนอีกต่อไป
อ๋อ อ๋อๆๆๆ
ก็ลดทุนทิ้งออกไปซะ
อาๆๆๆครับ
เพื่อที่ทำไมฮะ การจ่ายเงินปันผลในอนาคต
อือฮึ
จะได้ไม่ต้องถูกรบกวน
อ๋อ
ไม่ต้องมาถูกแบ่ง
อือฮึ
จากส่วนทุน
ครับ
ที่มันมีไว้สำหรับธุรกิจเดิมที่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว
อาๆๆๆๆๆ
งั้นทุนใหม่มันก็จะต้องสอดคล้องกับธุรกิจใหม่ที่ทำ
อาก็คือลดไขมันออกไป ทำให้สลิมขึ้น ฟิตขึ้น
จะแปลความอย่างนี้ก็คงจะไม่ผิด
อืมๆๆๆๆครับ
นะฮะแต่จับตามองภายในเดือนมีนาคมนี้
อา
วันวอเวลานอเนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อา
แต่เอาเป็นว่าภายในเดือนมีนาคมนี้
ครับ
แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับประเด็น
อือฮึ
ระบุว่าจะมีการประชุมกรรมการ
ครับ
ของทาง Jasmine เพื่อ พิจารณาเรื่องของ Treasury Stock อย่างแน่นอน
อืมครับ
นะฮะ ทีนี้ในแง่ของเงื่อนไข
ฮะ
ว่าพอมีการทำโครงการซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ย
ครับ
อันดับแรกก่อนเลยที่จะเกิดขึ้นคือ
ก็แน่นอนแหละครับว่าเรื่องของ อี พี เอส อาร์โอ
อืม
อี ต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปนะ
เพราะตัวหารกำไรมันลดลงถูกไหม
มันจะเพิ่ม อ่า มันลดลง อี พี เอส ปันผลอะไรต่าง
คือโดยปกติซื้อคืนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลา
ๆครับ อ่าฮะ
นะฮะมีช่วงเวลาที่มันต้องทอดยาวออกไปแล้วก็จะต้องมีการทำการประกาศ
ครับ อ่า
ขายคืน
อ่า ขายหุ้น
ไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยก็ต้องมีการประกาศขาย
อ่าใช่
และถ้าไม่มีคนมาซื้อคืนไป
ช่วงเวลา ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ก็บริษัทสามารถที่จะนำเอาหุ้นเหล่านั้นไปทำการลดทุนได้
อ่า ใช่
แต่ขอแค่มีการซื้อหุ้นคืนก่อน
อ๋อฮะ
อันดับแรกเลยนะขอแค่มีการซื้อคืนก่อน
ครับ อ่าฮะ
ซื้อคืนเท่าไหร่
ครับ
นั่นก็หมายถึงจำนวนหุ้นที่ลดลงเท่านั้นแล้วลดลงเลยในทันที
อ่ะ อ่า
ไอ้เวลาจะไปคิด อี พี เอส คือกำไรต่อหุ้น
ครับ
เวลาจะไปคิด dividend per share ก็คือปันผลต่อหุ้น
อือฮึ อือฮึ
มันจะคิดบน
อืม
ฐานของจำนวนหุ้นที่ลดลงก็คือตัวหารที่น้อยลง
อ๋อ อ๋อ ก็เอาง่ายๆคือถ้าสมมุติว่ามีหุ้นร้อยหุ้น
อืม
มีมติให้ซื้อสักสิบหุ้นสิบหุ้น
ครับ
แล้วซื้อไปได้สิบหุ้น แต่ไอ้ระหว่างทางเนี่ยรอเรื่องของการประกาศที่จะอ่าหุ้นที่ตรงนี้จะขายออกไปจากตลาดไหม หรือว่าจะทำดำเนินการต่างๆเนี่ยไอ้ระหว่างทางเนี่ยไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่คิดนะ
อืม
ไม่เอามารวมกับ อี พี เอส ถูกป่ะฮะ
ไม่รวมเลยฮะ
อ้าวอย่างนี้ก็ อี พี เอส ก็เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ดิ
ถูกต้อง
อ๋อเออถ้าถ้าจะเกิดจ่ายปันผลไอ้สิบหุ้นนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ถูกป่ะ
อืม
ได้รับปันผล
อ่ะถูกต้อง
ก็ดีเวเดนยิวก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อย่างถ้าสมมุติบอกว่าทั้งหมดเลยมีร้อยหุ้น
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
จะปันผลสิบบาท
อ่าฮะครับ
มีร้อยหุ้นปันผลสิบบาทนะ
อือฮึ
แต่ถ้ามี Treasury Stock เกิดขึ้น
ครับ
สมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
มันก็จะเหลือเก้าสิบหุ้นใช่ไหม
อ่าเก้าสิบหุ้น
แต่ปันผลยังคงเดิมที่สิบบาท
อ๋อ เออ เพ <laughs> ราะนั้นมันโอ้มันก็ยิวเยอะสิ
ต่อหุ้นมันต้องได้เพิ่มขึ้น
เออเออเออใช่ใช่เออเออเออนะครับ
ถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญเรื่องหนึ่งพี่สุภชัยคือโดยปกติเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
จะทำโครงการซื้อหุ้นคืน
ครับ
มันจะต้องผ่านการอนุมัติ
อือฮึ
จากที่ประชุมผู้ถือหุ้น
อ่าใช่
นะฮะแต่ที่บอกว่าภายในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
บอร์ดจะมีการพิจารณาเรื่องโครงการซื้อหุ้นคืน
ครับ
ซึ่งถ้าทำในสัดส่วนที่ไม่เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมด
อือฮึ
บอร์ดมีอำนาจในการจะพิจารณาโดยที่ไม่ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นนะ
อ๋อ ก็หมายถึงว่าถ้าบอร์ดไฟเขียวปุ๊บ ซื้อได้เลย
ถึงแม้ว่า
ครับ
จะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องไปเข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้น
อือฮึ
ถ้ามันเป็นนโยบายที่
ครับ
ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่
อืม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 
เห็นแล้วว่ามันเหมาะสม
อ่า
เหมาะควรอย่างไรมันก็ผ่าน
อ่าฮะ
เพียงแต่มันจะไปติดเงื่อนไขเรื่องของเวลา
อ๋อ อ่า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 
คือมันก็ต้องทอดยาวไปต้องรอจนกว่าจะจัดประชุมผู้ถือหุ้นได้
อืมอืมอืมครับ
นะฮะซึ่งถ้าตามรูปการเนี่ย
ครับ
พอมันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในช่วงนี้
อือฮึ
และจะต้องได้รับการพิจารณาในผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่มันก็จะถูกนำไปผูกรวมไปมัดรวม
ครับ
กับการประชุมสามัญ ก็คือเอ
อ๋อ
จี เอ็ม
อ่าฮะ
ซึ่ง เอ จี เอ็ม ก็นู่นแหละฮะต้องรอไปเมษาพฤษภา
โอ้โห อ่าอ่าใช่ใช่ทอดยาว
ใช่ไหมฮะ แต่หากว่าทำในสัดส่วนที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
บอร์ดสามารถอนุมัติและ
ครับ
ฝ่ายบริหารสามารถดำเนินการได้ในทันที
อืมอืม
ฉะนั้นถ้าบอกว่าจะมีการประชุมบอร์ดเรื่องนี้
ครับ
ภายในเดือนมีนาคม
อือฮึ
ก็แน่นอนฮะ
ครับ
โครงการซื้อหุ้นคืนตรงนี้ก็คงจะเริ่มในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
อือฮึ
อาจจะเป็นปลายมีนา
ครับ
หรือคาบเกี่ยวเข้าไปถึงต้นเมษา
อืม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะประชุมบอร์ดในวันไหนของเดือนมีนาคม
อ่าเออเออนะครับนะฮะ
นะ แล้วก็บนสมมติฐานว่าทั้งหมดตรงนี้ เป็นเรื่องจริง
เออเออบนสมมติฐานตรงนี้สุดได้นะเออ
นะ ก็ต้องกราบเรียนว่า
ครับ
<coughs> เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับประเด็น
อืม อืม
ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากบริษัท
อืมฮึนะครับอืม
ซึ่งก็ไม่แน่ว่าวันนี้มีข่าวแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ <chuckles>
ทางตลาดหลักทรัพย์ก็อาจจะต้องมีการสอบถามและบริษัทก็อาจจะต้องมีการชี้แจงอันนี้ที่ก็เดี๋ยวรอดูหนังสือแจ้งตลาดอีกครั้ง
อือฮึ อืม ครับ อืมนะครับผมอยากให้ย้อนย้อนดูเรื่องของการซื้อหุ้นคืนของ JAS สักนิดหนึ่งครับคุณหมาที่ทำไมที่เราพูดถึงว่าเอ๊ะพอเราซื้อหุ้นคืนปุ๊บเนี่ยพูดถึงหุ้นเนี่ยมันได้ประโยชน์ในแง่ของทั้งเอ่อ
อืม
อี พี เอส เอ่ยปันผลเอ่ยคงจำกันได้ฮะเมื่อสองวันก่อนนะครับเอ่อจัสมินมีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ และก็อธิบายเรื่องงบการเงินและอธิบายเหตุผลว่าเอ่อไม่ได้งดจ่ายปันผลและก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตอย่างไรและมีการย้อนอดีตนะคุณหมาฮะ
ครับ
ในรอบที่ผ่านมาว่าในช่วงประมาณสักสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่อง แล้วมีการยกตัวอย่างว่า dividend yield เนี่ยเฉลี่ยนะสิบปีเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้ตรงนี้นะน่าสนใจว่าไอ้ช่วงระหว่างทางเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า ทางตัวของจัสมินเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนมาตลอดนะ
อืม
ก็ถ้าดูในรอบประมาณสักสิบ สิบอ่าในรอบสัก สิบสี่ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีการซื้อหุ้นคืนไปถึงประมาณหกครั้งนะ
มาแล้วไม่ต้องประมาณเลยซื้อมาแล้วหกครั้ง
เออเออหก อ่าหกครั้งด้วยกันหกครั้ง
สิบสี่ปีที่ผ่านมานะ
อ่าหกครั้งด้วยกันนะ
ครั้งแรกเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
มีการซื้อหุ้นคืนไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านหุ้น
ครับ
คิดเป็นสัดส่วนก็คือ สิบสี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดย้อนกลับไปนะวันนั้นนะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
มูลค่า หกร้อยสิบห้า ล้านบาท
ครับ
แล้วก็มีการซื้อหุ้นคืน อีกครั้งหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อือฮึ
อีก เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านหุ้นคิดเป็นสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มูลค่า สามร้อย ล้านบาท
อือฮึ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ฮะ
เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านหุ้น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อย ล้านบาท
อือฮึ
ปี ห้าห้า หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านหุ้น
ครับ
หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
ครับ
ปี ห้าเจ็ด
ครับ
เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน ล้านบาท
ครับ
และปี ห้าเก้า
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้น
อืม
สิบหกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
มูลค่า หกพัน ล้านบาท นี่เขาซื้อหุ้นคืนไป
อืม ครับ
กลมๆนะ
ครับ
ประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย ล้านบาทนะ
อาๆๆ
ในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ซื้อคืนมาแล้ว หก ครั้ง
อืมหกครั้ง
ที่ทำ Treasury Stock นี่นะ
อาหกครั้งหกครั้ง
หากว่าข่าวที่เรานำเสนอนี้เป็นเรื่องจริง
อะฮะ
ว่าจะมีการประชุมบอร์ดเพื่ออนุมัติเรื่องของการซื้อหุ้นคืนในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้
อือฮึ
มันก็จะกลายเป็น
อือฮึ
ครั้งที่ เจ็ด
อาครั้งที่เจ็ด
เกิดขึ้นณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อาใช่ใช่
ครั้งสุดท้ายที่ซื้อหุ้นคืนคือปี ห้าเก้า ใช่ไหม
ปีห้าเก้าโอ้โฮ
ทีนี้แพทเทิร์นทุกครั้งที่มีการซื้อหุ้นคืนหรือต้องบอกว่าส่วนใหญ่
อือฮึ
ที่มีการซื้อหุ้นคืนเนี่ย
ครับ
มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกัน
อือฮึ
ซ้ำอยู่บ่อยๆ
อือฮึ
นั่นคือพอซื้อหุ้นคืนปุ๊บ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นตามหลังจากนั้น
อ๋อแน่นอนในแง่ของอันดับแรกก่อนราคา
อืม
มาก่อน
ถูก
ครับ
แต่หมายถึงว่ามีการซื้อหุ้นคืนแล้วบริษัทก็มีการประกาศจ่ายปันผลใช่ไหม
อา อ๋ออะฮะ อาใช่มีการจ่ายปันผลใช่ถูกต้อง
อ่าไอราคาเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะเป็นการตอบรับ
อาๆอาๆเป็นเป็นเชิง sentiment
กับนโยบายที่เกิดขึ้น
อา sentiment เชิงบวกก่อนอาๆครับ
ถูก ถ้านโยบายก็คือ ซื้อหุ้นคืน
อา
แล้วก็มีนโยบายตามมาอีกก็คือจ่ายปันผล
อาอาใช่
ราคาหุ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างทาง
ครับ อือฮึ
ก็คือตอบรับเพราะทำไมฮะ
อือฮึ
นักลงทุนก็มองว่าอยู่ซื้อหุ้นคืนมาแล้วนี่
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะจ่ายปันผลนี่
อืมๆ
ก็แปลว่าปันผลต่อหุ้นมันต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
อาๆๆ
มันก็เลยมีแรงเก็งกำไร
อืมอาๆๆๆ
ในตัวของราคาหุ้นเข้ามา
อาๆนะฮะไอ้ตรงนั้นนะครับมันก็เลยติดตามมาแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หกครั้งที่ผ่านมานะฮะการซื้อหุ้นคืนของจัสตินไม่ไม่มีการขายหุ้นที่ซื้อคืนออกมาในกระดานแม้แต่หุ้นเดียว
คือโดยกฎหมายเขาต้องประกาศขายแต่ประกาศขายไปแล้วเนี่ย
อาต้องประกาศขาย อือฮึ
ด้วยราคาค่างวด
อาๆๆๆครับ
ใช่ไหมฮะมันก็ไม่มีใครมาซื้อ
อาเออนะฮะ
พอไม่ซื้อแล้วทำไม
แน่นอนเขาก็ใช้วิธีการลดทุนด้วยการตัด
ก็คือเอาหุ้นที่ซื้อมาไปลดทุน
อาไปลดทุนตัดหุ้นตัวนี้ทิ้งไป
อืม
ตัดหุ้นตัวนี้ทิ้งไป
ฉะนั้นอันดับแรก
อือฮึ
ดูว่ามีนาคมจะมีการพิจารณาเรื่องนี้จริงไหม
อืมอืมอืมอ่าอ่ามีนานะมีนา
อันดับสอง
ครับ
หากมีการพิจารณาเรื่องนี้จริง
ครับ
จะซื้อหุ้นคืนในสัดส่วนเท่าไหร่
อ่า
และที่ราคาเท่าไหร่
ใช่เออเออเออ
คือเวลาแจ้งเนี่ยคอยดูนะฮะเขาจะแจ้งว่า
อือฮึ ครับ อ่า
คณะกรรมการมีมติอนุมัติ
ครับ
ให้ทำ Treasury Stock
อือฮึ
ในวงเงินไม่เกินเท่าไหร่
อ่า
และ
สัดส่วน
จำนวนหุ้นไม่เกินเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่าเออเออใช่ใช่ใช่เขาจะบอกตรงนั้นนะฮะ
อ่า นะเดี๋ยวมันจะมี wording เนี่ยประมาณเนี้ย
อ่าฮะ อ่า
ออกมา
อ่าแล้วเราก็เอาจำนวนหุ้นมาหักกับ ในแง่ของมูลค่าไปก็ก็เฉลี่ยกันไปนะครับอืม
ราคาหุ้นเช้านี้ตอบรับทันทีนะครับ บวกมาประมาณ
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเก้า
อือฮึ
สตางค์
อือฮึ
เอ่อหนึ่งบาทเก้าสิบแปด ขออภัยนะฮะหนึ่งบาทเก้าสิบแปด
ครับ
สตางค์
ฮะ
ขึ้นไปทำไฮที่ สองบาทสอง สตางค์ ก็น่าติดตามดู
ครับ
ย้ำว่าเป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับประเด็นและบริษัทยังไม่ได้มีการ เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
อ่าฮะ
นะแต่วันนี้เดี๋ยวดูว่าทางตลาดหลักทรัพย์จะมีการสอบถามว่าบริษัทต้องมีการชี้แจงอย่างไร
ครับ อือฮึ
หรือไม่
ครับ
คุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ก็ระบุว่าหากแผนการซื้อหุ้นคืนของจัสมิน
อือฮึ
เกิดขึ้นจริง
ครับ
ก็ถือเป็นผลดีต่อผู้ถือหุ้น เนื่องจากจะทำให้กำไรต่อหุ้นสูงขึ้นจากจำนวนหุ้นที่ลดลง ซึ่งถือว่าเป็นการจ่ายปันผลทางอ้อมวิธีหนึ่ง
อ่า
ทั้งนี้คาดว่า JAS จะซื้อหุ้นคืนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้เงินประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท โดยปัจจุบันกำไรสะสมในงบเฉพาะกิจการมีอยู่จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และงบการเงินรวม หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ขณะที่สภาพคล่องมีมากกว่า เก้าพัน ล้านบาท ดังนั้นจึงเพียงพอที่จะทำการซื้อหุ้นคืนในครั้งนี้ โดยก็ระบุนะฮะ ว่าการที่มีโครงการซื้อหุ้นคืนเนี่ย ผู้ถือหุ้นจะเป็นรายย่อยหรือรายใหญ่
อือฮึ
ก็ขายได้ทั้งนั้น
อ่า
เพราะว่าการซื้อหุ้นคืนนั่นหมายถึงบริษัทเอาสภาพคล่องส่วนเกิน
อ่าใช่
ไปซื้อหุ้นบนกระดาน
ครับ
ก็เหมือนการตั้งออเดอร์ซื้อปกติ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ฉะนั้นใครจะขายก็ได้มันเป็นการซื้อขายในตลาดรอง
อ่าใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่ big lot ถูกไหม
ไม่ใช่ big lot ไม่ใช่ big lot
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะ
อ่า
บริษัทมีสภาพคล่องส่วนเกินตรงนี้เราจะซื้อหุ้นคืนแต่เป็นการไปตกลงว่าจะซื้อแบบเฉพาะเจาะจงจากใคร
อือฮึ อ่าอ่าอ่าไม่ใช่
ไม่ใช่เขาก็ไปตั้งออเดอร์ซื้อในตลาด
อ่าใช่
ไปกว้านหุ้นขึ้นมา
อ่าใช่ใช่อันนี้เป็นลักษณะของการซื้อหุ้นคืนนะครับ
ก็ต้องติดตามดูอย่างที่เราบอกเดือนมีนาคมนี้
อืม
<coughs> นะฮะและคุณพิสุทธิ์เองก็มีการระบุว่าถ้าเกิดซื้อคืน
ครับ
ในสัดส่วนที่ไม่เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอร์ดก็สามารถดำเนินการ
อือฮึ
ตัดสินใจได้ทันที
อ่าฮะ
นะฮะแต่หากว่าเกิน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมีการขอความเห็นชอบจากที่ประชุมผู้ถือหุ้น
อือฮึ
ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลา
อ่าใช่นะครับ นะก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับอันดับแรกคือสัดส่วนน่ะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะฮะแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าพอถ้าไม่เกิน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถที่จะบอร์ดอนุมัติปุ๊บ วันถัดไปสามารถดำเนินการได้เลยนะครับนะฮะ